ในชีวิตแมวของเขาอะ ที่เขามาเจอเราอะค่ะเราอยากให้เขาเป็นแมวที่โชคดีที่สุดคือตั้งแต่มีแปะก๊วยเรารู้สึกว่า ความสุขอะมันไม่ได้หายากคือเราไม่ต้องออกไปหาข้างนอกที่ไหนเลยอะค่ะแปะก๊วยยังสู้เลยทำไมเราจะไม่สู้ ค่ะก็คือ เราอะเลี้ยงแมวอยู่ใช่ไหมคะแล้วเขาท้อง ก็ เขาอะคลอดเองไม่ได้ เขาพยายามแล้วเขาคลอดเองไม่ได้เราก็เลยพาเขาอะไปผ่าคลอดคุณหมออะก็แจ้งว่าน้องคลอดมาแล้วนะให้เราไปรับน้องพอไปถึงโรงพยาบาลอะคุณหมอถึงแจ้งว่ามีน้องคนนึงที่พิการตั้งแต่กำเนิดนะคือกระดูกสันหลังเขาไม่ปิดทำให้เขาอะพิการตั้งแต่กำเนิดแล้วคุณหมอบอกว่าเขาอะจะอยู่ได้ประมาณ7วัน บอกกับตัวเองว่า7วันเนี้ยที่เราต้องดูแลเขาอะเราจะดูแลเขาให้ดีที่สุดตอนนี้1ขวบค่ะเขาเพิ่งครบ1ขวบเมื่อ วันที่9ที่ผ่านมาในชีวิตแมวของเขาอะ ที่เขามาเจอเราอะค่ะเราอยากให้เขาเป็นแมวที่โชคดีที่สุด การฝังเข็มของเขาการไปหาหมอของเขาแต่ละครั้งหนึ่งคอร์สหนึ่งก็ 5-6 พันเยอะนะคะเพราะว่าแต่ไม่ได้คิดว่าเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่เพราะเราไม่เคยมานั่งจดว่ากี่บาทกี่บาทเรารักแล้วเราเลี้ยงเขาเหมือนเขาเป็นลูกเราคนนึงเลยอะค่ะคือแล้ว แปะก๊วยเขาไม่งอแงเขาให้ความร่วมมือมันเลยทำให้เรารู้สึกว่า เราอยากดูแลเขาให้ดีที่สุดอะค่ะ ก็คือตั้งแต่มีแปะก๊วยนะคะคือทุกคนก็ เอ็นดูเขาแล้วก็ดูแลเขาอย่าง พี่เองก็จะดูแลเขาตลอดเวลาอย่างพี่พัดอย่างเงี้ยอย่างน้องระดาเนี้ยรู้ว่าเรามีน้องเป็นเด็กพิเศษเขาก็จะดูแลน้องแบบทำน้องเบาๆเล่นกับน้องแล้วก็ไม่ทำให้น้องรู้สึกว่าน้องไม่เหมือนแมวอื่นเขาจะให้ความพิเศษกับแปะก๊วยมากที่สุดนะคะไม่ให้เขาไม่อยากให้น้องรู้สึกว่า น้องเดินไม่ได้เหมือนแมวตัวอื่นนะอะไรเงี้ยค่ะเด็กๆรักค่ะรักมาก ลูกสาวคนโตก็รักแล้วเขาก็จะดูแลเวลาที่เราไปอยู่ลูกสาวคนโตจะเป็นคนดูแลแล้วก็พี่พักนี่คือก็จะนอนอยู่กับน้องใกล้ๆน้องตลอดแล้วก็ พอเวลาน้องอย่างเงี้ยเขาก็จะมาเล่นด้วยกลัวน้องเหงาแต่เวลาน้องนอนเขาก็จะรู้ว่าเขาก็จะไม่รบกวนน้อง เราจะได้รับข้อความตลอดว่า หนูเป็นโรคซึมเศร้านะคะหนูหายเพราะว่าแปะก๊วยจริงๆขอบคุณที่มีแปะก๊วยเกิดมาบนโลกนี้อะไรเงี้ยคือเราอ่านข้อความพวกนี้ทุกวันจนทำให้เรารู้สึกว่าเราใจฟูแล้วเรารู้สึกว่าคือแปะก๊วยเขาเป็นเด็กพิเศษไม่ใช่แค่เราแต่ว่าเขาพิเศษสำหรับคนอื่นด้วย แปะก๊วยยังสู้เลยทำไมเราจะไม่สู้เพราะว่าแปะก๊วยเขาสู้มาตลอดเขาพยายามเดินพยายามปีนป่ายพยายามทำเหมือนที่แมวตัวอื่นทำได้คือเราไม่ต้องรู้สึกว่าเขาคือภาระเราเลยอะค่ะ คือตั้งแต่มีแปะก๊วยเรารู้สึกว่า ความสุขอะมันไม่ได้หายากคือเราไม่ต้องออกไปหาข้างนอกที่ไหนเลยอะค่ะ